ภารกิจกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง การดำเนินงานสนองโครงการในพระราชดำริ ด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงห่วงใยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านมากมาย สร้างความผาสุกให้พสกนิกรชาวไทย ซึ่งจากความตั้งพระทัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่จะสนองแนวพระราชดำริ ทรงจัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขึ้นในปี 2536 เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ด้านการดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรป่า รวมถึงพันธุ์พืชต่างๆ อย่างไรก็ตาม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นอีกหนึ่งส่วนราชการที่สนองงานตามแนวพระราชดำรินี้ ซึ่งปัจจุบันกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้จัดตั้งและดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องถึง 19 โครงการ เพื่อดูแลอนุรักษ์ ครอบคลุมทรัพยากรป่าชายเลน รวมถึงระบบนิเวศชายฝั่งทะเล อาทิ การสร้างสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติร.9 ป่าในเมืองจังหวัดระยอง ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ อัญมณีหนึ่งเดียวในระยอง ป่าในเมืองจังหวัดตราด หาดทรายดำหนึ่งเดียวในสยาม ป่าในเมืองจังหวัดกระบี่ มหัศจรรย์เขาขนาบน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำโลก เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน ระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และเป็นแหล่งกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่อีกด้วย ด้านทรัพยากรทางทะเล กรมได้สนองงานตามโครงการอนุรักษ์แนวปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยที่มานั้น พระองค์ทรงห่วงใยปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเล ซึ่งกรมได้บูรณาการการทำงานร่วมกับกองทัพเรือ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความเหมาะสมและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อส่วนรวมและพื้นที่ดำเนินการ ซึ่งการดำเนินการแบ่งออกเป็น 2 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยและแนวปะการัง อาทิ การสำรวจติดตามและประเมินผลสภาพแนวปะการัง การวางปะการังเทียม การซ่อมแซมทุ่นจอดเรือ รวมถึงติดตั้งทุ่นแสดงแนวเขตการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล การอบรมเพิ่มศักยภาพนักท่องเที่ยว และการอบรมอาสาสมัครนักดำน้ำเพื่อฟื้นฟูปะการัง 2. ด้านการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ อาทิ การตั้งศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์ทะเลหายาก ประจำฝั่งทะเลอันดามันตอนบน และหน่วยปฐมพยาบาลย่อยสัตว์ทะเลหายาก การติดตามการขึ้นวางไข่ของเต่าทะเล การอบรมการช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเบื้องต้นสำหรับเครือข่าย และโครงการบริหารจัดการแผนอนุรักษ์พยูนแห่งชาติเป็นต้น ผลการดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ปี 2565 จากชายฝั่งสู่ท้องทะเลไทย กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีพันธกิจปกป้อง คุ้มครอง รักษา ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของชาติไทย ซึ่งกรมได้ดำเนินภารกิจอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายรัฐบาล ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งนำโดยนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งไปสู่เป้าหมายความยั่งยืนของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประชาชนชาวไทยทุกคน ซึ่งผลการดำเนินงาน ด้านป่าชายเลน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับจิสด้าถ่ายภาพดาวเทียมความละเอียดสูง พบพื้นที่ป่าชายเลน 1.73 ล้านไร่ เพิ่มจากเดิม 200,000 ไร่ จากปี 2557 กรมได้ออกระเบียบกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ว่าด้วยการแบ่งปันคาร์บอนเครดิตที่ได้จากการปลูกและบำรุงป่าชายเลนสำหรับบุคคลภายนอก พุทธศักราช 2565 พร้อมจัดสรรพื้นที่ดำเนินโครงการปลูกป่าชายเลน เพื่อประโยชน์จากคาร์บอนเครดิต ปีพุทธศักราช 2565 เนื้อที่รวม 40,031 ไร่ ในพื้นที่ 19 จังหวัดชายฝั่งทะเล และออกระเบียบสำหรับชุมชนในการเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการอีกด้วย จัดสรรที่ดินทำกินและอยู่อาศัยให้ชุมชน ได้เนื้อที่ 27,000 ไร่ จำนวน 696 ชุมชน ในพื้นที่ 21 จังหวัดชายฝั่งทะเล ราษฎรได้รับประโยชน์มากกว่า 75,000 คน ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ด้านพื้นที่ชายฝั่ง ประเทศไทยมีความยาวชายหาดกว่า 3,151 กิโลเมตร ประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ระยะทางรวมกว่า 822 กิโลเมตร หลายพื้นที่ได้รับการแก้ไขแล้วกว่า 733 กิโลเมตร ดำเนินการปักไม้ไผ่ ชะลอความรุนแรงของคลื่น รวมระยะทาง 103 กิโลเมตร ได้พื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มกว่า 400 ไร่ จัดทำร่างกฎกระทรวงกำหนดพื้นที่การใช้มาตรการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งสำหรับการดำเนินโครงการก่อสร้างกำแพงป้องกันคลื่นริมชายหาด และเขื่อนป้องกันริมตลิ่งริมทะเล จัดทำร่างกฎกระทรวงกำหนดเขตพื้นที่เป็นพื้นที่ใช้มาตรการในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง มีเป้าหมายการดำเนินงานจากปี 2561 ถึง 2565 จำนวน 34 ระบบหาด ด้านมลพิษและขยะทะเล เน้นการจัดการขยะทะเลจากต้นทาง ติดตั้งทุ่นดักขยะบริเวณปากแม่น้ำสายสำคัญ 23 จังหวัด ดักขยะได้ 5 ตันต่อปี จัดทำเรือดักขยะจำนวน 2 ลำ เก็บขยะบริเวณชายหาด และเก็บขยะใต้น้ำร่วมกับนักดำน้ำจิตอาสา ซึ่งสามารถเก็บขยะได้ถึง 145,312 ชิ้น หนัก 18,236 กิโลกรัม หรือประมาณ 108 ตัน ด้านสัตว์ทะเลหายากในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา สัตว์ทะเลหายากพบเห็นได้มากขึ้น เต่าทะเลขึ้นวางไข่เพิ่มจำนวนกว่า 604 รัง ใน 15 จังหวัดชายฝั่งทะเล พบพยูนกว่า 273 ตัว พบโลมาและวาฬกว่า 3,000 ตัว ด้านปะการังและหญ้าทะเล พบพื้นที่แหล่งปะการังในประเทศไทยประมาณ 149,182 ไร่ พบพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลประมาณ 160,628 ไร่ ดำเนินการปลูกเสริมปะการัง 150 ไร่ต่อปี หญ้าทะเล 60 ไร่ต่อปี จัดทำปะการังเทียม เสริมระบบนิเวศใต้ทะเล เป็นแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำดำเนินการจัดทำและวางปะการังเทียมภายในปี 2565 รวมทั้งสิ้น 4,663 แท่ง ด้านพื้นที่คุ้มครองทางทะเลสำหรับปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ประกาศกฎกระทรวงกำหนดให้หมู่เกาะกระ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งแรก และประกาศกฎกระทรวงกำหนดให้บริเวณเกาะโลซิน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เป็นพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งทั้งสองเกาะมีผลบังคับใช้แล้ว เสริมงานด้านลาดตระเวน จัดโครงการลาดตระเวนเชิงคุณภาพทางทะเล เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ซึ่งจะช่วยในการเก็บข้อมูลการลาดตระเวน ลงฐานข้อมูลอย่างเป็นระบบ พร้อมพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน เพื่อให้มีประสิทธิภาพแก่การใช้งานต่อไปในอนาคตด้านการมีส่วนร่วม หัวใจสำคัญในการดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คือการมีส่วนร่วมของชุมชนและทุกภาคส่วน มีชุมชนชายฝั่งที่ขึ้นทะเบียนแล้ว 585 กลุ่ม มีสมาชิกทั้งหมด 15,436 คน มีอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลจำนวนกว่า 28,251 คน ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ในปี 2565 กรมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลก เปิดตัวทศวรรษแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยวิทยาศาสตร์ทางมหาสมุทรเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตก เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันของประเทศสมาชิก ในการดำเนินแผนปฏิบัติการ UN Ocean Decade ในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกพร้อมสร้างความตื่นตัวให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมถึงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในความท้าทายในทศวรรษมหาสมุทรและบรรลุผลลัพธ์แห่งทศวรรษ จากการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมประมง ได้รับการจัดสรรทุนจากเอเปกเพื่อดำเนินโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นที่เรียบร้อย เพื่อสอดประสานกับการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG ในเวที COP27 ที่สาธารณรัฐอาหรับอียิปต์กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมก้าวเข้าสู่สถานะ Net Zero ให้ได้ภายในปีคริสตศักราช 2065 และความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีคริสตศักราช 2050 เพื่อแก้ไขปัญหา climate change ซึ่งประเทศไทยได้ลงนามสัญญากับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศคู่แรกในโลกที่ได้เซ็นสัญญาแลกเปลี่ยนซื้อขายคาร์บอนเครดิตภายใต้เงื่อนไขข้อ 6.2 ความตกลงปารีส อย่างไรก็ตาม จากการปฏิบัติหน้าที่ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล และกรมพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภารกิจ ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟู ส่งเสริมและพัฒนาอย่างสมดุล เพื่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์ อยู่คู่กับประชาชนชาวไทยอย่างยั่งยืนสืบไป